ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ คุณมีเทพคุ้มครองไหมนะคะ เราจะมาดูกันนะว่าคนที่เลือกกองไพ่แต่ละกองตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยจะมีเทพประจำตัวหรือเปล่า แล้วเขาเป็นเอ่อเทพที่มี ในเรื่องของคุณลักษณะแบบไหนนะคะ อาจจะเป็นเพศหญิงเพศชาย หรือว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรในการคุ้มครองคุณเป็นพิเศษหรือเปล่าประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองเลือก pick a card ดูนะคะว่าคุณรู้สึกดึงดูดกับกองไพ่กองไหนตุ๊กตาตัวไหนมากที่สุด แล้วก็คลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างที่แม่หมอจะใส่เอาไว้ให้ทุกครั้งนะคะ แล้วยังไงก็ตามนะคะ การดูดวงนั้นเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อย่าอินจนเกินไป ให้ดูเป็นอรรถรสแล้วก็เอาไว้เป็นการ guideline ในการประกอบการตัดสินใจนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแต่ละคนนั้นจะมีองค์เทพในรูปแบบไหนที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อคุณมีเทพคุ้มครองไหมนะคะ เรามาดูกันนะว่าคนที่เลือกกองนี้นั้นเทพคุ้มครองของคุณจะมีไหมและจะเป็นเทพในรูปแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณนั้นอาจจะมีเทพคุ้มครองที่มีบุคลิกอันหลากหลายนะคะ อาจจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณ แล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่เขานั้นอาจจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรประมาณนี้บ้างอะค่ะ ซึ่งไม่ใช่เทพที่จะอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ แล้วเขาค่อนข้างจะมีความเป็นเด็กร่าเริง อุปนิสัยแจ่มใสอยู่ในตัว และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นองค์ที่ค่อนข้างจะมีความเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวภายในตัวเช่นเดียวกันนะคะ บางทีคนที่เลือกกองนี้ค่ะอาจจะมีเทพคุ้มครองหลายองค์นะคะ แล้วเขาก็เรียกได้ว่าผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเพื่อดูแลคุณในบางระยะเวลาหรือว่าบางช่วงวัยนะคะสำหรับคุณนั้นบางทีอาจจะเรียกได้ว่า เอ่อบางครั้งก็จะมีความนิ่งๆ ความเข้มแข็งอยู่ในตัวนะคะสำหรับองค์เทพที่เขามาคุ้มครองดูแลคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณนั้นรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีความเข้มแข็งและที่สำคัญก็ช่วยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรียกได้ว่าทำให้คุณนั้นสามารถที่จะทำอะไรได้อย่างประสบความสำเร็จรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือว่ารู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรจะต้องมุ่งหน้าไปทางไหน รู้ว่าอะไรหยิบจับแล้วมันจะได้เงินจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในจุดนั้นได้นะคะ และเขาก็เสริมในเรื่องของความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองอะค่ะทำให้คุณนั้นมีเรื่องของกำลังใจ มีเรื่องของความสงบนิ่งภายในใจค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับการเปิดรับพลังงานของเทพคุ้มครองที่มีอยู่กับคุณนั้น เขาอยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณนั้นเปิดใจให้กว้างค่ะ เปิดใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะหมายถึงการที่คุณนั้นรู้สึกถึงความรักในแต่ละวัน รู้สึกถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ การใช้ชีวิตให้มันมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ยินดีกับการรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ เป็นทั้งผู้ให้ และก็เป็นทั้งผู้รับโดยที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ให้คุณเปิดใจให้กว้าง เรียนรู้ที่จะพบกับความรักที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เปิดประตูสู่ศักยภาพภายในของตัวคุณเองอะค่ะ บางคนอาจจะนั่งสมาธิหรือว่า สวดมนต์ทำบุญทำทานนะคะ ทำให้ใจของคุณนั้นได้เปิดในเรื่องของเอ่อพลังงานที่สูงกว่าเดิมอะค่ะ เรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้ให้ให้มากขึ้นและเป็นผู้รับอย่างเข้าใจนะคะ แล้วคุณจะสามารถสื่อสารพลังงานกับเทพคุ้มครองของคุณได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่า energy พลังงานเทพคุ้มครองของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความหลากหลายค่ะ มีทั้งอาจจะเป็นเทพที่เป็นเด็ก ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงอะค่ะซะส่วนใหญ่น่าจะเป็นเทพผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีอีกคนก็เป็นคนที่อ่อนโยน มีความเป็นแม่ในตัวสูง เรียกได้ว่ามีเทพค่อนข้างจะหลายองค์ แล้วก็มี character ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ เพราะงั้นเขาก็จะช่วยคุณในเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกันออกไปอะค่ะ บางคนก็จะช่วยเรื่องการให้โชคให้ลาภ บางคนก็จะช่วยเรื่องความเข้มแข็ง ความ strong ความมุ่งมั่น บางคนก็จะช่วยในเรื่องของความสงบ ความสบายใจในเวลาที่คุณนั้นรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจเสียใจ เขาจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้โดดเดี่ยวซะทีเดียวค่ะ ยังมีใครบางคนที่คุ้มครองแล้วก็ดูแลคุณอยู่จาก ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้นะคะ ขอแค่คุณนั้นเรียนรู้ในเรื่องของการติดต่อและการเชื่อมต่อกับเขาอะค่ะ รู้ว่าเขามีตัวตน รู้ว่าเขายังอยู่กับคุณ เรียนรู้ที่จะเข้าใจเสียงภายในใจของตัวเอง เห็นในเรื่องของความรักรอบๆตัวให้มากขึ้น และเปิดใจให้กว้างขึ้นนะคะ คุณจะสามารถสื่อสารพลังงานกับเขาได้มากยิ่งขึ้น และเขาก็จะสามารถช่วยเติมเต็มคุณได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ ถ้าหากคุณไม่พยายามสื่อสารหรือว่าพยายามเปิดใจในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมหรือสมดุลนะคะ บางทีเทพเขาอาจจะแบบไม่ค่อยสื่อสารหรือว่าอาจจะห่างคุณออกไปอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่คุณนั้นค่อนข้างจะบล็อกหรือว่าค่อนข้างจะไม่สนใจในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่นะคะ มันขึ้นไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณนั้นไม่ได้ ใส่ใจหรือว่าการฟังหรือการรับรู้เสียงหัวใจของคุณเองสักเท่าไหร่ มันก็เลยเป็นเหมือนการตัดความเชื่อมต่อระหว่างเทพกับตัวของคุณนะคะ เพราะงั้นบางทีอาจจะให้คุณนั้นลองเรียนรู้ที่จะทำใจสงบสงบในแต่ละวันเพื่อเช็คดูพลังงานของคุณว่าวันนี้คุณมีความคิดในแง่บวกหรือว่าแง่ลบมากน้อยแค่ไหน บางคนถ้าไม่เคยนั่งสมาธิแล้วไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั่งสมาธิก็ได้นะคะ เพียงแค่ดูกายดูจิตแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวของคุณเองแบบสงบสงบนิ่งสักพักนะคะ มันก็จะช่วยให้คุณนั้นปรับพลังงานให้ balance กับเขาได้มากยิ่งขึ้น แล้วยังไงก็ตามมันก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะเป็นการสื่อพลังงานไพ่เนาะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ทางกฎทางวิทยาศาสตร์ เพราะงั้นอาจจะเป็นเหมือนการ guideline ให้คุณนั้นได้เปิดใจให้กับโลกรอบๆตัวคุณมากขึ้น เพื่อที่จะได้รับฟังเสียงของคนรอบข้าง และก็เข้าใจกับชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ และก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ เราจะได้อยู่ guideline ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและก็การคอมเมนต์พูดคุยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อคุณมีเทพคุ้มครองไหมนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคุณนั้นมีเทพคุ้มครองหรือเปล่า และเขามีพลังงานในรูปแบบไหนนะคะ สื่อถึงคุณได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ มองว่าบางทีเทพของคุณนั้นอาจจะรู้สึกติดขัดกับการเข้าหาคุณหรือว่าการที่คุณกับเขานั้นยังไม่สามารถที่จะเซนส์หรือสื่อสัมผัสกันได้ด้วยพลังงานบางอย่างนะคะ บางทีอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้เปิดในเรื่องของ การรับฟังการรับรู้หรือว่าประสาทสัมผัสนะคะ ที่เขาต้องการจะ guideline หรือต้องการจะบอกอะไรกับคุณ บางครั้งมันก็เหมือนกับว่ามันเข้าหาลำบากอะค่ะ อาจจะด้วยสิ่งที่คุณเคยทำไว้ด้วยบาปกรรมหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นการที่คุณนั้นไม่ค่อยได้เอ่อกรวดน้ำหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ทำบุญทำทาน หรือว่าบางครั้งการทำบุญทำทานแล้วก็ไม่ได้กรวดน้ำไม่ได้อธิษฐานถึงเขา หรือบางครั้งอะค่ะมันก็เหมือนกับว่าเอ่อด้วยในเรื่องต่างๆที่คุณนั้นไปเคยพูดในสิ่งที่อาจจะเป็นคำสาบานหรือว่าคำพูดอะไรอาจจะไม่ใช่ชาตินี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเคยทำผิดศีลธรรมหรืออะไรมาก่อนก่อนหน้านี้มันก็เลยทำให้การสื่อสารระหว่างคุณกับเทพคุ้มครองนั้นค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรและเหมือนมีอะไรมากั้นขวางเอาไว้ในเรื่องของสื่อสัมผัสนะคะ แล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่อะค่ะ เขาก็บอกว่าให้คุณนะเชื่อในเรื่องของความแตกต่างของผู้คนนะ ให้ลองมองเหมือนกับเอ่ออะไรก็ตามอะค่ะ ถึงแม้ว่า มันจะมีขาวมันก็ต้องมีดำ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นธรรมดา มันมีสิ่งที่แตกต่าง คนเราไม่ได้เหมือนกันทุกคน ยังไงก็ตามนะคะ ปล่อยวางในเรื่องของชีวิต ในเรื่องราวที่มันผ่านมาในชีวิตให้ได้นะคะ และดูในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะเป็น สิ่งที่คุณอยากจะทำอะค่ะว่าอะไรในชีวิตนี้ที่คุณอยากจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าชีวิตนี้สักครั้งหนึ่งจะต้องทำมันให้สำเร็จ แล้วก็กำหนดวิสัยทัศน์นั้นไปเลยนะคะ ว่าคุณจะไปให้ถึงมันได้ด้วยวิธีไหน ขอให้คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตให้มากขึ้นนะคะ อะไรที่คุณอยากจะทำอะ ความกลัวมันไม่สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะงั้นการที่คุณลองก้าวออกมาทีละก้าว อาจจะไม่ต้องก้าวใหญ่ ไม่ต้องกระโดดอะไรขนาดนั้น แค่แบบค่อยๆก้าวออกมาจากจุดที่คุณนั้น คิดว่าคุณไม่กล้าที่จะทำหรือว่าไม่กล้าที่จะไป และค่อยๆก้าวผ่านมันไปทีละนิดทีละนิดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้รักตัวเองนะ คนกองเนี้ย คุณจะต้องให้ความรู้สึกรัก รู้สึกศรัทธา รู้สึกภูมิใจในตัวตนของคุณเองอะค่ะ คุณ เอ่อ คุณอาจจะมีในเรื่องของความแบบผ่านเผชิญโลกอะไรต่างๆมามากมาย พบเจอกับผู้คน พบเจอกับปัญหา พบเจอกับชีวิตในด้านแบบมืดๆเทาๆอะไรประมาณนี้นะ เพราะงั้นไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดที่มันมืดมิดแค่ไหน แสงสว่างมันจะลิบหรี่แค่ไหนอะค่ะ สิ่งที่คุณนั้นจะเยียวยาตัวคุณเองได้คือการกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง และเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ดีกว่าคุณคนเดิมได้อย่างแน่นอนนะคะ และไม่ว่ายังไงอะค่ะ การทำใจให้สบาย มันก็เป็นการสร้างการกุศล หรือกุศลอันยิ่งใหญ่ในชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราไม่เป็นทุกข์ ไม่ไปจมปลักกับเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเบาและบริสุทธิ์มากขึ้น และถึงตอนนั้นนะคะ คุณอาจจะสามารถที่จะสื่อสารกับเทพคุ้มครองของคุณได้ว่าเขาอะจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ไปไหน แม้ว่าคุณกับเขาจะสัมผัสกันไม่ได้นะตอนนี้ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่เพื่อรอวันที่คุณนั้นจะกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวตนของคุณ กลับมามุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายในชีวิต กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามมันก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่เอาไปคิดวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ เพราะเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ และยังไงก็ตามอะค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะว่าอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะอยากให้คุณนั้นปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ชีวิตคุณนั้นไปยังจุดที่ดีกว่าเดิม และเทพคุ้มครองเขาจะรักและก็เป็นเพื่อนคุณเสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนขอให้คุณนึกถึงเขาเข้าไว้อะค่ะ ถึงแม้ว่าจะสื่อสารกันไม่ได้ในตอนนี้ แต่ว่าเขาจะยังคงอยู่เคียงข้าง คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจ คอยว่าสักวันหนึ่งที่คุณนั้นออกมาจากจุดสีดำมืดนั้นได้แล้วอ่ะ คุณจะมีชีวิตที่ดีกว่า และเขาจะสนับสนุนคุณให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อคุณมีเทพคุ้มครองไหมนะคะ เราจะมาดูกันว่าคุณนั้นมีเทพคุ้มครองหรือเปล่า และตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีรูปร่างลักษณะยังไง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับคุณไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวลองฟังไปเป็นอรรถรสนะ ยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะคะ เพราะงั้นดูกันไว้เผื่อในเรื่องของการสื่อสารกันให้ชัดเจน หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะอยากให้คุณนั้นได้ปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องของการฟังคำทำนายในครั้งนี้นะคะ ส่วนในคนกองนี้นะคะ มองได้ว่าคุณเองนั้นก็มีเทพคุ้มครองนะคะ และดูพลังงานโดยรวมแล้วเขาน่าจะเป็นเทพผู้หญิง หรือมีความเป็นเด็กล่าเริงสดใสนะคะ รวมทั้งมีความเป็นเอ่ออารมณ์แบบผู้หญิงสายหวานน่ารักกุ๊บกิ๊บด้วยนิดนึงนะ และยังไงก็ตามอ่ะเขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีแบบมีเหตุมีผลในการตัดสินใจอะไรอะค่ะ บางครั้งเขาจะช่วย support คุณในเรื่องของการวางแผนอนาคต ซึ่งมันอาจจะเหมือนกับมีการทำให้คุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดละออการคิดแยกแยะ การคิดวิเคราะห์ การมองเป้าหมายในอนาคต การมองภาพรวมในชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความแบบสดใสร่าเริง ชอบอะไรที่มันสบายใจสบายๆ ใช้ชีวิตดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกได้ว่าเขาค่อนข้างจะมีพลังงานของความแบบเป็นผู้หญิง ความเป็นเด็ก มีความน่ารักสดใส มีความแบบอยู่ใกล้คุณแล้วอะค่ะ สื่อพลังถึงกันแล้วเขารู้สึกว่ามันส่งผลให้คุณนั้นเป็นคนที่มีความสบายใจอยู่ในตัวเวลาที่เขาอยู่ด้วยนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเหมือนเขาเป็นเทพที่เป็นแบบ เป็นแฟรี่อะ อารมณ์เหมือนอยู่ในภพภูมิเดียวกันกับเราอะค่ะ แล้วก็ให้ความสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณให้คุณรู้สึกสบายใจในทุกครั้งที่มีปัญหาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีความทุกข์ใจอะไรอะค่ะ เขาจะอยู่เคียงข้างทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณเหมือนยังมีใครอยู่ใกล้ๆตัวคุณเสมอในเวลาที่คุณพบกับปัญหา และเขาช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในการวางแผนอนาคตการเลือกอะไรบางอย่างนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบจับฉลากแล้วแบบถูกโชคถูกเอ่ออะไรนะ เอ่อถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนั้น หรือแม้กระทั่งจับฉลากได้ของขวัญของรางวัลดีๆ และเขาค่อนข้างจะมีในเรื่องของภูมินะคะ อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของความเป็น เอ่อ เป็นเทพสื่อสารที่มีความยุติธรรม มีความธรรมะอยู่ในใจ ตอนที่เขามีชีวิตอาจจะเป็นนักปฏิบัติในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ และก็สำหรับเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกเสียใจเศร้าใจอะค่ะ เขาก็จะเข้ามาคอยอยู่เคียงข้าง คอยให้คุณนั้นก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้เช่นเดียวกัน มองดูพลังงานโดยรวมแล้วอะค่ะ เขาเป็นสายสนับสนุน support ส่งเสริมกำลังใจค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่นะเหมือนกับว่าขอให้คุณนั้นตั้งค่าในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะได้หรือว่าต้องการเป้าหมายในชีวิตความสำเร็จอะไรให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ระบุในเรื่องของเป้าหมายสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เพราะว่าเทพคุ้มครองของคุณนั้นเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้กำลังใจคุณ แม้ในยามที่คุณจะรู้สึกแปลกแยกจากผู้คน ในยามที่คุณนั้นกำลังจะก้าวข้ามจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง บางครั้งคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการย้ายกลุ่มเพื่อนหรือว่าเลือกสายการเรียนนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานก็อยู่ในช่วงของการย้ายตำแหน่งย้ายงาน หรือแม้กระทั่งการที่คุณนั้นอาจจะ ย้ายกลุ่มสังคมจากกลุ่มหนึ่งไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเนี้ยค่ะ เขาก็จะ support ในเรื่องของการที่ เป็นที่รักเป็นที่รู้จักของคนแปลกหน้าคนที่ไม่ได้คุ้นชินกันนะคะ หรือแม้อะไรก็ตามค่ะที่คุณอยากจะสำเร็จนะ ขอให้คุณมีความเพียรพยายามเพิ่มขึ้นกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นเหมือนกระแสจิตที่ส่งซิกมาจากทางเทพคุ้มครองนะคะ ว่าเขาอะอยากให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นกับชีวิตให้มันชัดเจนให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ให้มันมีความแบบทะเยอทะยานมีความเพียรพยายามมากกว่านี้หน่อยอะค่ะ เพราะเขาก็ยินดีที่จะ support ยินดีที่จะช่วยเหลือ ดูแลคุณในทุกกรณีอยู่แล้วนะ สายเนี้ยเป็นสาย support สายให้กำลังใจ สายช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้เป็นอย่างดีค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ถือว่าคุณมีเทพคุ้มครองที่น่ารักและก็โชคดีมากๆจริงๆนะคะ เขาเป็นทั้งเด็กแล้วก็เป็นทั้งเหมือนกับผู้หญิงที่เป็นคุณแม่ที่คอยดูแลอบอุ้มคุณอยู่ ภายในใจของคุณเองลึกๆนะคะยังไงก็ตามนะ จะไม่อินมากจนเกินไปนะ เพราะมันเป็นการดูดวงโดยรวม และนี่เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เพราะอย่างนั้นดูเพื่อเป็นการ guideline เอาไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ และอย่าลืมกด Like Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจรวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เช่นเคยนะคะ ยินดีรับฟังเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อคุณมีเทพคุ้มครองไหมนะคะ เราจะมาดูกันว่าสื่อพลังงานของคุณนั้นคุณมีเทพคุ้มครองหรือเปล่า และเขาอยู่เคียงข้างคุณหรือว่าอยู่ไกลจากคุณนะคะ รวมทั้งพลังงานโดยรวมอะไรที่เขาช่วยคุณได้บ้าง อะไรที่เขาสนับสนุนคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นั้นดูเหมือนว่าเทพคุ้มครองของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเอ่อเซนส์สื่อสารได้ค่อนข้างจะดีกับตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีสื่อในเรื่องของการเอ่อฝันถึงหรือแม้แต่เรื่องราวในอนาคตลางสังหรณ์อะไรประมาณนี้เขาค่อนข้างจะสื่อสารกับคุณทางความฝันหรือว่าทางมิติลี้ลับในเรื่องของการมีเซนส์มีสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดีนะ และเทพคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความแบบ อาจจะมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นคนแบบ อบอุ่น มี เขาเรียกว่าเหมือนกับมีความเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแบบอบอุ่นใจดีดูเป็นมิตรประมาณนี้ค่ะอารมณ์พลังงานของเขานะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาค่อนข้างจะรักอิสระนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นเทพที่หน้าตาดีนะมีเสน่ห์ดูสวยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะให้ความเรียกว่าโชคลาภทางด้านของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการงานหรือแม้แต่อะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการ ใช้ระยะเวลาในการผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆอะค่ะเขาจะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณในช่วงเวลาที่คุณนั้นรู้สึกทุกข์ใจรู้สึกมีปัญหารู้สึกเหมือนกับว่าการงานการเริ่มต้นกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่สบายใจเขาจะเข้ามาช่วยเหลือ support จะเข้ามาให้โชคให้ลาภเล็กๆน้อยๆพอให้คุณนั้นได้ต่อยอดธุรกิจได้ต่อยอดการงานการเงินไปได้นะคะ เขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามนะคะที่คุณเจอเรื่องราวต่างๆที่คุณรู้สึกว่าอยากจะหนีมันไปให้พ้นเขาจะเข้ามาในช่วงเวลานั้นแล้วก็ช่วยเยียวยาหัวใจของคุณช่วยให้คุณนั้นสามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ทำให้จิตใจของคุณนิ่งมากยิ่งขึ้นเวลาที่เผชิญหน้ากับปัญหานะคะและคำแนะนำไพ่นะคะเขาบอกว่าคนกองนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเอ่อมีวงจรชีวิตในการขยับขยายให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะให้คุณนั้นได้เติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการพัฒนาสิ่งที่อยู่ภายในอะค่ะให้มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจิตใจของคุณนั้นได้รับการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของการรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการดูแลในเรื่องของสิ่งรอบตัวค่ะคุณอาจจะลองพัฒนาหรือว่าใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในการสร้างความสุขกับสิ่งรอบๆตัวของคุณการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเพื่อให้มัน ก้าวหน้าไปสู่อะไรที่มันดีกว่าเดิมอะค่ะเขาอยากให้คุณมีพัฒนาการในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาเองก็รอที่จะสนับสนุนคุณในสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วก็สำหรับคนกองนี้นะคะอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของการฟังเสียงหัวใจหรือแม้แต่การทำสมาธิการฝึกลมหายใจการฝึกลมปราณนะคะเพื่อที่คุณนั้นจะได้ควบคุมในเรื่องของการสื่อสารกับเทพคุ้มครองของคุณให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่ามี High Priestess ขึ้นนะคะเรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์มีเซนส์บางคนอาจจะเป็นหมอดูหรือว่ามีความรู้ในเรื่องของการจับจิตสัมผัสอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะส่วนเนี้ยเขาอยากให้คุณฝึกเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อที่มันจะได้ชัดเจนแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นเวลาที่เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณรวมทั้งการที่มีอารมณ์ขันนะคะบางทีเทพของคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่คุณนั้นใช้ชีวิตแบบนิ่งๆหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตสักเท่าไหร่อะค่ะเขาอยากให้คุณนั้นหัวเราะหรือว่าเรียนรู้ที่จะหาอารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆใส่ตัวบ้างในแต่ละวันนะคะบางคนอาจจะลองไปดูซิทคอมหรือว่าความหาความสนุกเวลาที่คุยกับเพื่อนอาจจะหยอดมุกเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คนรอบตัวนั้นเขารู้สึกว่าคุณนั้น เอ่อไม่ได้ดูอมทุกข์หรือว่าอะไรมากจนเกินไปอะค่ะ ให้คุณดูเป็นคนที่มีความน่าสนใจในเรื่องของการพูดคุย อาจจะหาอะไรสนุกๆเข้ามาทำเพื่อให้คุณนั้นรู้สึกสนุกแล้วก็สบายใจ แล้วก็ได้มีเสียงหัวเราะบ้างในบางครั้ง เขาอยากจะให้คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น ใช้ชีวิตให้เรียกได้ว่ามีความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณรวมทั้งรูปลักษณ์ของเทพคุ้มครองของคุณนะคะ แล้วก็หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ยังไงมันก็เป็นการอ่านพลังงานกลุ่ม และเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ หวังว่าจะดูเพื่อเป็น guideline ในการปรับประยุกต์ใช้ในอนาคตนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันอีกเช่นเคย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ